ไม่ได้นะเดี๋ยว คือซีเรียสนะ ไม่ดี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  ไม่ดี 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 อะไรจ๊ะ What is your CS อันนี้คือไม่ดีไม่ให้สอนหรือว่าไม่ดีไม่เกี่ยวกันนะเขาบอกว่าไม่ติดเนี่ยอันนี้ไม่ติดไม่เกี่ยวกัน ไม่ดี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  ไม่ดี ชม ซึ่ง เอาจริงๆก็แอบคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ปีเนี้ย เรามี VR เนาะ ครับ แล้วก็เมื่อกี้ระหว่างทรายอ่ะมีคนถามเยอะมากเลยว่า ปีหน้ามีอะไร ปีหน้ามีเรียนหนังสือนะครับ ยังไงยังไงเรียนหนังสือคืออะไรคืออะไร คือผมเรียนหนังสือด้วยไง อ๋อ ฮัลโหลฮัลโหล โอเค เฮ้ยเมื่อกี้
เฮ้ยมีคนให้ข่าวกับคุณน้องได้ด้วยเหรอ
ซึ่งเป็นของ
ครับหม่ามีเฮ้ยไม่มีหม่ามีแล้วโทษอุ้ย มันแสดงมันเริ่มง่วงแน่เลยไม่มีหม่ามีแล้วครับเพราะผมโตแล้ว เอาจริงๆแล้วก็ มีหม่ามีได้ครับ ไม่ติดเลยใครยังอยากเป็นหม่ามีอยู่ก็เป็นหม่ามีได้แต่ว่า หม่ามีก็แค่ต้องยอมรับว่าลูกโตแล้วนะครับแค่นั้นแหละ โอ้ยทำไมคนดูนี่กี่โมงแล้ว เที่ยงคืนหรือ สวัสดีครับ เอาละ ยังไงก็ จะบอกว่า เป็นสายชอบไลฟ์ดึกๆนะฮะ ไม่ใช่สายแบบ เรียกว่าอะไร ไม่ใช่สายไลฟ์ตอนเย็นแล้วกันอะเพราะตอนเย็นแบบ เฮียเราเป็นแบบที่แบบ ครอบครัว มาดึกแล้ว อ่ะ ชุบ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  คิดถึงทุกคนนะ วันนี้จะเพิ่งเจอไปแล้ว Are you happy today? Yes, I'm so happy today that meet a lot of fans.
มาดิแก๊งสีกรรมอ่ะไปนู่นแป๊บนึง ไม่ว่าจะแก๊งวิวัฒน์แก๊งสีกรรมมึงอยู่ใคร
ผมอยู่คนเดียว
ดีดีอันนี้ดีอันนี้ ขอบคุณนะขอบคุณโอเค
ขอบคุณครับ นี่ผมอยู่ตรงกลาง
ไอ้ยืนรอเลยไอ้ยืนรอได้เลย
เท่ๆเลย
ไม่เราก็เป็นเพื่อนฝั่งนั้นไงอยู่แก๊งนั้นอยู่แก๊งนั้น
จริง ไอ้แมท
ครับพี่
กระดาษตรงเนี้ย
ทำไมครับ
กวาดด้วยนะ
เฮ้ยแม่บ้านอยู่ไหน
ไม่แต่เนี่ยพอเรียงกันแล้วอ่ะคุณดู แก๊งวิทย์วะดูความสูงของแต่ละคน อันนี้แก๊งวิทย์วะ อันนี้แก๊งสเมิร์ฟ
เฮ้ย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  เฮ้ยพูดงี้ได้วะพูดงี้
อย่างนี้ครบหลายคนนะ
ตายแล้วหมายถึงบอกจะบอกว่า น่ารัก ขอโทษครับ
ไอ้ตังดีมึงเนี่ยเอง.7กู.3เที่ยวมึง
ยังไม่.7กับ.3อีก
เออ
คือเอาจริงๆอ่ะผมว่าพวกผมอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนตัวเล็กนะ179 180 181 182เนี่ย แต่เจออะไรพี่บูมสูงเท่าไหร่
พี่บูมสูงเท่าไหร่นะ187ครับโอ้โหแล้วใส่
เจอ187เข้าไปเนี่ย
แล้วดูรองเท้าพี่บูมอีกนะ
โอ้โห
เสริมอีก4 เซน
เพิ่มอีกประมาณ3 เซน
ตายแล้ว
แต่เอาจริงๆกว่านั้นนะเมื่อกี้จะกลับไปนั่งทำไมวะถ้าจะมายืนตรงนี้อีกรอบ
เราไปนั่งดีกว่าเพื่อน
ไปเดิน
งงมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเจ
ไปที่รักตาเราไปนั่งดีกว่าป่ะ
ครับผม
เฮ้ยทำไมเหตุการณ์มันเดจาวู
เริ่มใหม่ใช่หรือยัง
นี่